สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ เจ็ดถ้วย สามเหรียญ The Hanged Man สิบดาบ สองเหรียญ อืม ก็บอกเลยค่ะว่า อ๋อ ตัวคุณเองคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ หรือว่า มีเรื่องราวผ่านเข้ามาให้คิดเยอะค่ะ สองเหรียญ Eight of Pentacles แล้วก็เก้าไม้เนาะ อืม King of Cups ค่ะ Page of Swords และหกเหรียญ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองคิดเยอะคิดมากค่ะ กลัวกังวลใจนะ วิตกกังวลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ กลัวว่าอะไรๆจะไม่เป็นไปอย่างที่คิด แล้วก็เหมือนกับว่า ตัวคุณเองอะค่ะ ชาวธาตุดินในหลายๆคนเนาะ ก้าวไปอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์แบบ third party ความสัมพันธ์แบบพัวพันแบบเราสามคนค่ะ ในตรงนี้ทำให้ตัวคุณเองมีความกังวลใจมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เหมือนกับว่า ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกคุณไหม หรือว่ากังวลใจค่ะ กลัวเขาจะไม่เลือกคุณนะในตรงนี้ อืม ในหลายๆคนค่ะ ก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นการคาดหวังการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกับเขา การคบกันแบบจริงจังนะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกเครียดกดดันที่ว่าเหมือนกับเขายังไม่แบบ ยังไม่ reaction อะ ยังไม่ทำให้คุณได้มั่นใจได้เลยว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่า หรือว่าเขาจะจริงจังกับคุณหรือเปล่า แต่ยังไงแล้วคุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้นะ มันยังคงพัวพันอยู่อะ มันเหมือนอยากจะตัดแต่อีกใจหนึ่งมันก็รั้งไว้อะค่ะ เพราะความรักนะ ในตรงนี้คุณรักเขาไปหมดใจอะค่ะ อืม อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของ การขาดการดูแล take care กัน หรือความนิ่งของเขา ความแบบที่มันไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก ไม่ได้พูดออกมา ไม่ได้ทำให้คุณได้รู้สึกได้ว่าเขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ อืม ในเดือนนี้ก็บอกเลยว่าคุณมีโอกาสด้วยนะที่จะได้พบคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะ แต่ตัวคุณเองนี่แหละที่ยังไม่เปิดใจนะ เพราะเลือกที่จะให้โอกาสกับคนนี้อยู่คนเดิมคนเดียว คนที่คุณดิว คนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลาที่ มันเหมือนเป็นการรอเนาะ รอว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมรอการเติมเต็มความรักจากเขาอะค่ะ ตัวคุณเองมั่นคงอยู่แล้ว ตัวคุณเองแน่ใจอยู่แล้วอะว่ายังไงก็เป็นเขาคนนี้แหละ เพราะเขาเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจคุณด้วย ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันบางทีบางครั้งอะค่ะ อ๋อ มันจะกลายเป็น อ๋อ เป็น จากเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน จะกลายเป็นเรื่องที่มีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้ในตรงนี้คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องงอนๆกัน อาจจะมีเรื่องโกรธกันนะ หกเหรียญค่ะ ก็บอกเลยว่ายังให้โอกาสเขายังไงแล้วก็เหมือนกับ รักเขาก็เลือกที่จะให้โอกาสเขาเลือกที่จะ เอ่อ ปรับตัวเข้าหาเขาแล้วก็ให้เวลากับเขาได้ปรับตัวเข้าหาคุณด้วยนะคะ ในตรงนี้นะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังตัดไม่ขาด สุดท้ายแล้วก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสเขา แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอะค่ะ เอ่อ มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมาก แล้วก็เหมือนกับ มานั่งทบทวนความสัมพันธ์อะเนาะ จริงๆแล้วยังต้องการกันและกันอยู่ไหม จริงๆแล้วรักกันจริงๆไหม ในตรงนี้ชาวธาตุดินนะคะ เก็บมาทบทวนเก็บมาคิดอยู่นะ เพราะว่ามัน สถานการณ์มันอึมครึมไม่ชัดเจนไม่สดใสค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่ใบแรกนะคะ Death Queen of Wands The Empress ถามว่าคุณถูกสเปคตรงไทยตรงใจไหม ถูกสเปคค่ะ แต่แปดถ้วยขึ้นมาเนาะ เหมือนเขาเองอะผิดหวังอกหักเรื่องความรักมาก่อน มีประสบการณ์ที่ไม่ดีเรื่องความรักมาก่อน แล้วมันทำให้เขาอะยังไม่กล้าเปิดตัวไม่กล้าเปิดใจค่ะ ยังคงแบบอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเลือกอยู่เนาะ อยู่ในช่วงเวลาที่เขา เอ่อ ให้โอกาสตัวเองอะค่ะ ที่จะเลือกคนที่ถูกใจที่สุด ให้โอกาสตัวเองที่จะได้คบคนที่ใช่ที่สุดสำหรับตัวเองอะค่ะ ต้องบอกเลยค่ะ พลังงานในตรงนี้เขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณนะ รู้สึกผูกพันกับคุณ ก็ มีใจให้กับคุณแล้วก็ยังตัดคุณไม่ได้เหมือนกันนะคะ The Magician เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่อัธยาศัยดี friendly เป็นคนที่คุยด้วยแล้วจะรู้สึกหลงเสน่ห์เขาค่ะ Nine of Pentacles The Emperor ค่ะ ก็บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีอีโก้นะ เป็นคนยึดมั่นถือมั่น เป็นคนยึดแนวคิดความคิดของตัวเองเป็นหลักค่ะ เป็นคนดื้อคนรั้นคนหนึ่งเลย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกด้านความรัก ไม่หวานแหวว ไม่โรแมนติกอะค่ะ ตรงนี้จะขาดการดูแล take care จากเขานะ อืม แต่เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ เขาเป็นคนที่สามารถ support คุณได้ค่ะ คนคนนี้ พลังงานของเขาอะ อย่างที่มิกาบอกนะว่าเขาเป็นคนที่อกหักผิดหวังเรื่องความรักมา เขาเคยเจอกับความรักที่ไม่ดีมาค่ะ แล้วมันทำให้เขาใช้มาเป็นบทเรียน ใช้มาเป็นประสบการณ์นะคะ ในตรงนี้มันก็เลยรู้สึกว่า ทำให้ชาวธาตุดินนะคะ อืม ไม่มั่นใจความนิ่งของเขา ความเฉยของเขา เหมือนเขามองการไกลอะ ถ้าเขาคบใครแล้วจริงจังนะ เขาต้องการที่จะจริงจังกับใครคนหนึ่งโดยที่เขาอยากจะขอโอกาสขอเวลาที่จะ เอ่อ ศึกษาดูใจก่อนนะ เขาเป็นคนที่ไม่คบใครเล่นๆค่ะ คบแล้วนึกไปถึงวาดฝันไปถึงการที่จะอยู่ด้วยกันแบบยาวๆ คบกันแบบยาวๆนะคะ ในตรงนี้ อืม ก็บอกเลยค่ะว่าตรงนี้เขากับคุณเป็นเหมือน คู่บุญคู่กรรมอะ เอ่อ ที่ตัดกันไม่ขาดอะค่ะ ตรงนี้เขามีเรื่องเครียดๆเหมือนกันนะ ในช่วงเดือนนี้มันเหมือนเป็นสภาวะรอบๆตัวเขาอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเพื่อนพ่อแม่พี่น้องอะค่ะ เอ่อ ที่เขาเหมือนมีปัญหามีประเด็นที่เขาจะต้อง support แล้วมันทำให้เขาอาจจะ เอ่อ เวลาน้อยลงเนาะที่จะ take care ดูแลคุณ หรือว่าเวลาน้อยลงที่จะคุยกับคุณ อืม ถามว่าเขามีใจไหม อย่างที่มิกาบอกนะว่าเขามีใจให้กับคุณแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าด้วย เอ่อ พลังงานของเขาด้วยตัวตนของเขาแล้วอะ เขาเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนไม่ดูแล take care ใครไม่เก่งอะค่ะ ในตรงนี้มันก็เลยจะทำให้ เอ่อ ทำ ทำให้ชาวธาตุดินอาจจะรู้สึกอึดอัด อาจจะรู้สึกว่าตกลงแล้วเขาคิดยังไงอยู่เนาะ ก็บอกเลยค่ะว่าณตอนนี้เวลานี้เขามีใจให้กับชาวธาตุดินค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักเขาชอบคุณไหมคะ ในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกยังไงเอ่ย King of Wands The Star สามไม้ อ่ะ เขาก็ชอบคุณนะคะ ในตรงนี้เขาชอบคุณตั้งแต่แรกเจอด้วยซ้ำ คุณมีเสน่ห์มากๆสำหรับเขา Page of Wands เนาะ ยิ่งนานวันก็ยิ่งผูกพัน ยิ่งนานวันยิ่งแบบเปิดใจให้กับคุณนะคะ เก้าดาบ แต่เขามีเรื่องเครียดๆอยู่ The Tower เขามีเรื่องเครียดๆ มีเรื่องกังวลใจอยู่ มีปัญหากับเขาทางเขาอยู่อะค่ะ ในตรงนี้มันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้มันอึมครึมนะ แต่บอกเลยค่ะว่า เอ่อ เดี๋ยวเขาจะหาเวลาหาโอกาสที่จะมาเคลียร์ใจกับคุณอยู่นะ หรือว่า เอ่อ มันจะดีขึ้นกว่าเดิม เขาจะพยายามปรับตัวค่ะในตรงนี้นะ อืม เขามีอุปสรรคปัญหาอะไรหรืออุปสรรคปัญหาใดๆที่ทำให้คู่ของคุณยังไม่ชัดเจนคะ เจ็ดไม้ อ่า พลังงานของอุปสรรคของปัญหาขึ้นมาเนาะ หกดาบ Judgment บางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องของระยะทาง บางทีคุณกับเขาอาจจะห่างกันเกินไป หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเจอกันด้วยอะค่ะ มันเหมือนเป็นการขาดการดูแลขาดการ take care กัน แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องของความหวาดระแวงที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะ อืม Queen of Cup มันเป็นความกังวลใจอะค่ะ ในด้านความสัมพันธ์แล้วเนาะ Queen of Wands กลัวเขาจะไม่จริงจัง คุณกลัวเขา เขากลัวคุณ แล้วมันเลยเหมือนกับยังไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้คุยกันอะ มันต่างฝ่ายต่างกังวลใจอะค่ะ ในตรงนี้มันก็เลยทำให้มันเกิดความทุกข์ขึ้นในใจนะ แล้วต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างไม่ได้พูดกันอะค่ะ มันก็เลยทำให้อึมครึมไม่ชัดเจน ในตรงนี้เนาะมองว่าต้องปรับตัวเข้าหากันโดยการพูดคุยกันเนี่ยแหละค่ะ คุยถึงเรื่องปัญหา คุยถึงเรื่องประเด็น เป็นการปรับกัน เป็นการแบบแลกเปลี่ยนทัศนคติกันน่ะ เพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น เพื่อจะให้ต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากันได้ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ สี่ดาบ Page of Wands เก้าถ้วย The Star อืม มันก็ยังมีปัญหากันอยู่อะค่ะ ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างเก็บอะ เหมือนอย่างที่มิกาบอกนะในตรงเนี้ยค่ะ ชาวธาตุดินกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ หรือว่าเขาเป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่สำหรับตัวคุณแล้ว คุณตัดสินใจอย่างไรในตรงเนี้ย คุณพยายามตกตะกอนความคิดตัวเองเนาะ กุ้มอกกุ้มใจอะค่ะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่สี่ถ้วย มีคนใหม่ๆเข้ามาก็ยังไม่เปิดใจเนาะ ยังไม่พร้อมอะค่ะ เพราะยังยังไงแล้วยังถูกใจคนนี้อยู่ ยังแบบ รอการตัดสินใจกับเขาคนนี้อยู่ค่ะ เจ็ดเหรียญเนาะ Queen of Cups ยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะคะ ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดคุณทบทวนคุณตัดสินใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ Wheel of Fortune ค่ะ อืม เป็นเรื่องของเวลานะ King of Cups มันก็ยังรอพิสูจน์รักพิสูจน์ใจอยู่อะค่ะ Eight of Pentacles อืม ค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินเนาะที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบอกเลยว่า ตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะ มันเหมือนเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่มันข้องใจไว้อยู่ในใจอะ มันแค่เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดเนาะในตรงเนี้ยค่ะ คุณอยากเคลียร์ คุณอยากคุยกับเขา คุณต้องเคลียร์ คุณต้องคุยนะ ไม่งั้นคุณเองนี่แหละที่จะอึดอัด ยิ่งนานวันก็ยิ่งรักเขาเขามากขึ้นกว่าเดิม แล้วมันเหมือนกับถอนตัวยากค่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วยนะ ในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเขา เหมือนเขารอเวลา เขาไม่ได้รีบ แล้วก็เขาก็ เขาเรียกอะไร เหมือนรอเวลารอจังหวะ รอโอกาสอะค่ะ ที่จะเปิดเผยความในใจ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเลือกอยู่เหมือนกัน เป็นช่วงเวลาที่เขาให้โอกาสตัวเองเหมือนกันนะคะ สำหรับชาวธาตุดินแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือน ทั้งอยากอยู่ต่อ ทั้งอยาก move on นะคะ มันทุกสิ่งทุกอย่างมัน เอ่อ ตีกันไปหมดเนาะในความคิดเนาะ ทั้งมันบางทีบางครั้งอยู่มันก็อึดอัดอะ แต่ถ้าจะไปมันก็รู้สึกเสียใจอะค่ะ ในตรงนี้นะ มันแบบ สุดท้ายแล้วยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วเลือกที่จะให้โอกาส เลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กันมากกว่าค่ะ ในตรงนี้นะคะ อืม มีคนแอบชอบแอบปิ๊งแอบปลื้มคุณนะ แต่ตัวคุณเองไม่ได้สนใจนะคะ ในตรงนี้ และยังคง ทบทวนความสัมพันธ์เหมือนกับว่า ทุกๆวันที่มันผ่านไปตัวคุณเองก็เหมือนกับ เป็นการ ดูเป็นการคิดแล้วก็เป็นการวิเคราะห์อะค่ะ ว่าเขาเนี่ย มันยังสามารถที่จะไปต่อได้จริงๆไหม มันยังใช่เขาคนนี้ไหม เป็นความรักที่รอการเติมเต็ม เป็นความรักที่รอความมั่นใจอะค่ะ ในตรงนี้พลังงานขึ้นมาระหว่างคุณกับเขาต้องใช้เวลาที่จะปรับตัวเนาะ มันยังไม่ได้แบบราบรื่นโดยปัจจุบันทันด่วนนะคะ ยังต้องปรับตัวกันอยู่ ยังต้องปรับความเข้าใจ ยังต้องปรับความสัมพันธ์กันอยู่ ยังคงรอการเติมเต็มความรักให้กันอยู่ค่ะ Eight of Pentacles ขึ้นมานะคะ ในตรงนี้ค่ะ เขาบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะค่อยๆดีขึ้น จะเหมือนเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ ในตรงนี้นะคะ อืม มันเหมือนต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากันมากกว่า มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ทัศนคติมุมมองกันนะคะ มันถึงจะเข้าใจกันจริงๆเนาะในตรงนี้ พลังงานแล้วก็ถือว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าตัวชาวธาตุดินเอง ตัวคนรักเองอะค่ะ มันเหมือนยังไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ใจกันเนาะ อย่างนี้ต้องปรับต้องเคลียร์กันค่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณกับเขาจะได้คบกัน แบบจริงจังไหมนะ หกเหรียญค่ะ แปดไม้อ่ะก็มีเกณฑ์มีสัญญาณที่ดีนะคะ ในตรงนี้คู่ของคุณต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆราบรื่นขึ้นค่ะ เพราะว่าหกเหรียญขึ้นมาเป็นการปรับตัวเข้าหากัน เป็นการ ทำความเข้าใจกันมากขึ้น เรียนรู้กันมากขึ้น แล้วเหมือนกับมีอะไรก็คอย support คอยช่วยเหลือกัน แปดไม้เป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นขึ้นดีขึ้นนะคะ มีทิศทางมีแนวโน้มที่ดี เป็นอะไรที่มี พลังงานของการได้คบกันแบบยาวๆเนาะ Eight of Cups ก็คือความรักความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้น มันถูกอกถูกใจมากขึ้น สมหวังมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์มีทิศทางที่จะสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ